อ๋อจัดอะไรครับ
คิดตังค์ให้เท่าไหร่เนี่ยคิดตังค์เขาคิดตังค์ไหมเออต้องขายดีนะเจ๊
เนี่ยครับอาจารย์เขาเป็นคนทำครับ
อาจารย์ทำไงเนี่ย
เออซื้อชุดแปลงมาอาจารย์แล้วมาขี่ตอนนี้อยู่สองพันกว่าบาทเองครับเพราะแบตเตอรี่
เท่าไหร่เนี่ย เฮ้ยแล้วยังไงไม่ต้องขี่เลย
ก็ปั่นปั่นก็ปั่นจักรยานแล้วออกตัวเหมือนจากมอเตอร์ไซค์เลยอาจารย์ค่อยๆขี่แล้วก็บิดคันเร่งได้ครับ
เล่นไหน เฮ้ยโอ้โห
อ่าได้แหละครับ
ต้องขี่กันเหรอ
ใช่ครับออกตัวส่งตัวให้ได้ก่อนแล้วค่อยขี่มอเตอร์ไซค์
มันเตี้ยเออดีเลย ดีมากเลยเอาระวังระวังระวัง
ใช่เพราะเบรกทุกอย่างตัดการทำงานของมอเตอร์หมด
เอาก็เลย
ใช่ครับ
แล้วมอเตอร์ที่ใหม่หรือเปล่า
ตัวนี้มอเตอร์ใหม่ครับสั่งใหม่เลย
เหรออาจารย์อยู่โรงเรียนไหมเนี่ย
อยู่ครับ
เออเก่งนะอาจารย์
เขาเป็นครูช่างไม้ด้วยครับสองพันกว่าบาทครับ
นี่เราเอารถรถจักรยานมาให้ทำได้สองพันบาท
ใช่ครับ
ลงตรงกลาง
ไม่ฮะเอารวมชุดมอเตอร์อย่างเดียวแปลงจากจักรยานธรรมดา
แล้วก็ชาร์จได้กี่ชั่วโมง
ชาร์จเนี่ยแปดชั่วโมงเต็มครับ แต่ว่าขี่ได้ประมาณสิบห้าถึงสามสิบกิโล แล้วแต่ว่าเราอยู่ที่เราบิดเร็วบิดช้า
จ่ายตลาดได้
ได้ครับ
โอเค
ขี่ไปกลับได้สิบห้ากิโลการันตีได้เลย
เอ่อฝนตกแล้วดับไหมเนี่ย
ไม่ดับครับลุยมาหลายรอบ
เฮ้ยจริงเหรอ เออ
ครับผม
น้ำท่วมเลยได้ไหม
ลุยได้ครับ
เฮ้ย
น้ำอย่าให้เกินมอเตอร์ถ้าเกินมอเตอร์เนี่ยไม่ได้แต่ว่าถ้าต่ำกว่ามอเตอร์มันไม่มีปัญหา
โอเคนะ อันนี้ก็ใครอยากให้มา มาทำได้เอาจักรยานมาให้ทำได้
ครับผม ได้ครับ
ดีนะ แต่ก็ไม่ดีอย่างนึงไม่ได้ออกกำลังกายไง
มีปั่นปั่นเป็นช่วงได้ครับ
ไม่มันมันปั่นช่วยค่ะ ปั่นช่วย
อยากปั่นตอนไหนปั่นได้เลยครับว่ามันตัดการทำงานได้อยู่แล้ว
แต่รถดีเกียร์ใช้ไม่ได้
เออต้องถอดชุดเกียร์ออกครับเพราะว่ามันมันล้นใช่
อ่า ต้องเป็นที่เกียร์
อ๋อ อย่างนี้ต้องถอด
อาจารย์เรียนด้านไหนมาเนี่ย
ช่างยนต์ครับ
ครับ แล้วเปลี่ยนรถเก๋งเป็นรถอีวีได้ไหม
ยังไม่ถึงขนาดนั้นครับ
ยากไหมอ่ะโอเคเอาแต่นี่ก็ดีนะผมว่าพื้นฐาน
ครับ
อย่างนี้เขาเรียกว่ากี่เขามีเทียบเป็นแรงม้าไหม
เอ่อตัวนี้ 250 วัตต์ครับ มันจะมี 250 350 350เหมาะกับจักรยานใหญ่ขึ้น
อ๋อหนักหน่อย
ครับผมแต่ถ้าอันเนี้ยได้ถึง 20 นิ้ว
สองพันบาท
ได้ครับ
โอเค ขอบคุณครับอาจารย์ แล้วมีมีคนทำเป็นไหมเนี่ยเราสอนให้เด็กให้นักเรียน
คือตัวนี้ ได้แค่สั่งเข้ามาลองประกอบใช้เองก่อน ตอนนี้ก็ประกอบเป็นสองคัน
ต้องสอนให้คนทำ
ก็มีคนก็ยินดีครับ
ครับอาจารย์ก็ยังงงอยู่ว่าเดินไปสอนที่ไหนโอเค
หล่อเลยค่ะหล่อเลยค่ะหล่อค่ะหล่อ
หล่อไหม เอาไม่ใส่แล้วไม่หล่อใช่ไหม
หล่อค่ะ
ใส่แล้วหล่อ
คือตามนโยบายตามนโยบายท่านนะครับ
ไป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  อ่าร้านนี้หน่อยครับให้แต่ละสำรับเหมือนกันไหมไม่เหมือนกันเหมือนเขามีเทศกาลให้นะ
แล้วแต่อารมณ์ขอขอขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ อ่าหนึ่งสองสามนี่ค่ะหนึ่งสอง
สองคนนี้สนุกดีนะลูกค้าลุกขึ้นมายืนยิ้มนะ
ไม่ได้ตัดเลย
ขอบคุณนะครับ
ลองค่ะอาจารย์ทดสอบการนวดนะคะ
เออสบายดีเว้ย น่าเครียดเลยมั้งเนี่ย
ซึ่งอาจารย์มี
อันนี้เป็นครูป่ะเนี่ยหรือไม่ใช่ครู
พี่ที่นำ
เป็นนักเรียนครับ
อ๋อนักเรียนแล้วครูอยู่ไหนเนี่ย
นำมือนะคะมา
อ๋อเอาครูดูนะถ้าครูป่ะนะ
พี่เขาก็เลยวาดรูปนี้ให้อาจารย์นะคะ
เอาจริงดิค่านวดเท่าไหร่เนี่ย
เออไม่มีครับ
เอาจริงดิ
ฟรีนะ
นวดฟรีเหรอสบายดี
อันนี้คือเราจะเปิดประสบการณ์ให้นักเรียน
อ่ะโอเคไป เดี๋ยวจะได้ไม่กวนคนอื่นครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะอ่า
นะครับกล้องนี้นะครับผมหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามครับผม
โอเค ขอบคุณนะแม่ ขอบคุณนะขายดีๆนะแหว่งคือถ้าแหว่งแล้วซ่อมยาก
นั่งเลยก็ได้
เอาจริงป่ะเนี่ย
ติดที่
อันนี้ครูหรือว่านักเรียนเนี่ยนักเรียนเหรอโอ้ยแล้วครูอยู่ไหนอะครู ครูคุมหน่อย
เรียนเมื่อวานนี้เองเพิ่งเรียนเมื่อวานนี้เอง
นี่คืออะไรนักเรียนทั้งลานเหรอ
ใหม่ได้นะ
ตัดได้ตัดได้ตัดได้ ตรงนี้มันยาวอยู่ เออ
นักเรียนตัดยุ่งเลย
นิดนึงก็แหวกไงดิมันก็ต้องให้เท่าๆกันดิ
ตัดเลยค่ะ ตัดเลยค่ะ พี่จุกไม่ธรรมดาพี่จุก
ไม่ได้
ขอบคุณนะคะ
ด้วยแต่จริงๆเขา
ใจตุ้มตุ้มตับตับ
แอร์เรื่องใหญ่ไหม
แอร์เราก็ซ่อมครับ
แอร์ซ่อมแอร์ซ่อมแอร์ไอ้พวกคอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์ก็มีครับ ตอนนี้เรามี
ร่วม
แต่ตอนนี้เราทำโซลาร์เซลล์ครับท่านทำ shop เนี่ยเป็นโซลาร์เซลล์ทั้งหมด
อ๋อเหรอไหนดูดิ
ได้ครับ คือเราใช้แผงโซลาร์เซลล์ด้านนี้ครับนะครับตรงรถตู้ครับ
อ๋อแล้วก็ต่อเชื่อมมาอย่างนี้แล้วก็ต่อใครรู้เรื่องอะไรตัวนี้ใช้ได้ไหมอ๋อได้ผลไหมแล้วใครซื้อมาเนี่ยแล้วเจอ
อันนี้เป็นวัสดุครับ
คอมพิวเตอร์
เป็นเอินเวอร์ครับ
แอร์ไหม
ตัวนี้ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณสักสามแปดพันถ้าสามสิบครับ
ไปใช้ในบ้านได้ไหม
ใช่ครับ เนี่ยครับเนี่ยระบบคือ
ได้กี่วัตต์เนี่ย
การรองกระแสไฟ 3K ครับ ก็ 3,000 กิโลวัตต์
แล้วเหรอ ต้องมีแบตเตอรี่ไหม
เอ่ออันนี้มีแบตเตอรี่ครับ
จะจุหรือไง
แบตเตอรี่ตรงเนี้ยก็คือ 45 แอมป์แต่จริงๆ ถ้าเรามีขนาดแบตก็คือประมาณ 100 แอมป์
ใช้ฉุกเฉินได้ไหมสมมติว่าไฟดับกลางคืนเนี้ย
อันนี้ได้เลยครับ เนี่ยครับ
ได้อะไรบ้าง
เนี่ยครับ มีการคำนวณที่เราใช้อยู่ก็คือไฟ
ได้อะไรบ้าง ได้ไฟกี่ดวง
LED อันนี้ได้ถึง 10เอ่อ48 ดวงนะครับ ใน shop เนี้ย
กี่แผงเนี่ย
เอ่อสี่แผงครับ
ค่าแผงเท่าไหร่
ค่าแผงประมาณตอนเนี้ย200 350 วัตต์แผงละประมาณ3,500
ไม่ สี่แผงก็สี่หมื่นสี่
ไม่ถึงครับ3,500 ก็คือ
ไอ้หมื่นสี่หมื่นสี่
ครับ
หมื่นสี่แล้วเปิดได้กี่ดวงสามสิบแปดดวง
48 ครับ
กี่วันกี่นาที
เอ่อถ้าเราใช้แผงธรรมดาเนี่ยถ้าแบตมันอยู่ที่แบตครับ ขึ้นอยู่ว่า
แบตนี่ได้เหรอ
แบตนี้ไม่ได้ครับได้ 20 ทีถ้า 45 แอมป์แต่ว่าถ้าประมาณ 200 แอมป์เนี่ยจะได้ถึงทั้งอันนี้ 900 วัตต์นะครับที่กินไฟอยู่
อ๋อนี่เหรอกี่แล้วเหรอ
อันนี้ครับเรากินกระแสไฟอยู่ประมาณ
นี่
900 วัตต์เนี่ยครับ มันจะบอกเลยครับมีมิเตอร์บอก
ไอ้ตรงนี้ใช้ไฟโซล่าอยู่
ใช้โซล่าอยู่ครับ
ไดเรกจากเหลือแต่แบตเตอรี่
อันนี้ครับดูนี่ได้ครับได้ได้ระบบ อันนี้มันจะบอกเลยครับว่าตอนนี้มันที่เราใช้เนี่ยมันแค่ 18 วัตต์จาก 36 วัตต์มันจะเหลือแค่ 18 วัตต์ถ้า
แล้ววันหลังเข้าไปอธิบายให้ฟังหน่อย
ได้ครับ
ขอบคุณนะดีๆหลายหลายเรื่องดีๆนะ
ครับ